channel ทักทายค่ะเพื่อนๆ แต่พาล้างมันเนาะค่ะ ไปสั่งให้เพิ่นเอามันมาให้พี่น้องมันเทียนจ้า มันเทียนนี่จ้ะ หัวใหญ่ๆหัวน้อยๆเนาะค่ะ ขุดยากขุดบ่ได้กินดอกพี่น้องต้องสั่งเพิ่นเนาะค่ะสั่งเพิ่นมาให้ ล้างบ่ทันแล้วอยู่จ้ะพี่น้อง อันเขาเจ้าเอามาส่งก็ล้างบ่หลอนเนาะจ้ะพี่น้องบ่ค่อยสะอาด นี่แต่พ่อใหญ่นั่นว่าเป็นสีนั่น คันๆเหมือนคันอีหลี เอาแขนไปก่ายปากหม้อ ขุดบ่ได้กินดอกจ้ามันลึก <laughs> มันอยู่ลึกเนาะจ้ะเฮาก็บ่ฮู้หม้องเฮาบ่ค่อยฮู้หม้องเนาะจ้ะ คันหม้องเฮาฮู้หม้องก็มีแต่หัวส่ำนี้สั้นๆเนาะจ้ะเฮาสิบ่พ้อหัวยาวหัวใหญ่คือเพิ่นจ้ะ เพิ่นเอามาขายให้เพิ่นรู้จักบ่อนขุดรู้จักหม้องขุดเนาะค่ะ มันสมัยโบราณไหมมันสมัยเก่าเนาะพี่น้องก็ดึกดำบรรพ์เนาะ คันเนาะแขนไปแม่อันนี้หัวน้อยเพิ่นค่ะ หัวเท่าๆยายว่าเอาแต่หัวใหญ่ๆเด้อพะนะ เขาเอามาให้ถึงหัวน้อยหัวใหญ่พี่น้อง มัน พลอยเนาะจ้ะมันหักมันหมด หัวเพิ่นสิมาเงาะมางองเนาะเพิ่นก็พากันขุดมา หาหากใหม่ค่ะเหงาใหม่ค่ะเหงาเพกเนาะจ้ะอยู่โคก โคกเก็บเห็ดพุ่นล่ะจ้ะ แต่ว่ามันลึกมันขุดยากพี่น้องมันลึก หัวอ่อนเพิ่นจ้ะหัวอ่อน เพิ่นใช้เสียมหมู่ดวงใหญ่ๆน่ะจ้ะ ดวงใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ใช้เสียมใหญ่ไปขุดเอา ก้มบนดากสั่นกิ่งดิ่ง หัวน้อยจ้ะหัวน้อย เขาเจ้าบ่ได้ล้างมาให้ล้างบ่สะอาดล้างพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่แหละจ้ะเลยได้ล้างอีกเนาะ คันเฮ็ดเป็นหวานก็แซ่บเด้อจ้ะ เฮ็ดเป็นหวานเนาะ เพราะว่ายายหั้นบ่ค่อยอยากกินกะทิปานใดจ้ะ ไขมันเนาะ กินกับน้ำตาลนี่แหละจ้ะ ง่ายๆ เนาะ กินง่ายๆ ผู้เพิ่นมักเฮ็ดหวานเพิ่นก็เฮ็ดหวานจ้ะ เดี๋ยวๆ งามคักพี่น้อง งามค่ะ ตัวหัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าเพื่อนๆ จ้า ขอบคุณค่ะ